สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คิดเห็นยังไงเรื่องการสร้างกำแพงตามแนวชายแดนไทยเขมรนะมันเป็นความคิดของคนปัญญาอ่อนนะ บางทีก็ไม่มีหัวข้อนะครับ คิดเห็นยังไงเรื่องการสร้างกำแพงตามแนวชายแดน ไทยเขมรนะ มันเป็นความคิดของคนปัญญาอ่อนนะ วันนี้ มันเป็นความคิดของคนที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าความคิดการสร้างกำแพงกั้นประเทศเนี่ยมันมีเกิดขึ้นจริงๆในยุคนี้นะ ผมนึกว่าจะมีสมัยยุคฉินซีฮ่องเต้เท่านั้นเอง นะ แล้วว่า มันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยนะ กำแพงมันกั้นอะไรไม่ได้หรอกครับ ถ้าเป็นทำรั้วกระจอกกระจอกเดี๋ยวก็ทุบทีเดียวก็พังนะครับ ถ้าทำลงทุนเหมือนกำแพงเมืองจีนนี่ก็คงจะสิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาล เอาเงินเหล่านี้มา พัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งใหญ่ดีกว่านะ ทำกฎหมายแข็งแรง มันก็จะเป็นรั้วที่ดีมากเลยนะ ถ้าประเทศเรายิ่งใหญ่แข็งแรง กฎหมายตรงไปตรงมา ผมเชื่อเราไม่มีใครกล้าลักลอบเข้าประเทศไทย แต่การลักลอบเข้าประเทศนี้คือการประหารชีวิต การบุกรุกดินแดน มีหลักเขตที่ชัดเจน ใช่ไหมครับผมเชื่อไม่จำเป็นต้องมีรั้ว ตอนผมอยู่ที่อเมริกาบ้านคนอเมริกาไม่มีรั้วนะ ถ้าจะมีรั้วก็มีตรงหลังบ้าน ถ้าหน้าบ้านนี้ไม่มีรั้วแต่ทุกคนรู้โดยอัตโนมัติว่า ตรงไหนคืออาณาเขต นะครับ ใช่ไหม คุณดูเดียวบ้านในสังคมอเมริกันคุณมองดูเดียวว่าเวลาคุณดูหนังภาพยนตร์ฝรั่งจะเป็นหน้าบ้านที่ มีสนามหญ้าเล็กๆอยู่หน้าบ้านแต่ไม่มีรั้ว จะมีรั้วอยู่หลังบ้านซึ่ง จะเป็นพื้นที่ที่เขาต้องการความสงบเงียบเขาก็อยู่หลังบ้าน แต่หน้าบ้านนี่เขาเพื่อความสวยงามเขาไม่มีรั้วบัง มีสนามหญ้า ทุกคนรู้โดยอัตโนมัติว่า ตรงไหนคืออาณาเขตจะไม่มีใครลุกล้ำใช่ไหมครับเพราะว่ากฎหมายเขาแข็งแรงนี่ กลางค่ำกลางคืนนี่นะบางคนก็นอนติดหน้าต่างแล้วมีคนเดินเข้าไปใกล้หน้าต่างเขายิงได้เลยนะครับ เพราะมันไม่มีเหตุใดๆเลย ที่ใช้คนเดินเข้าสนามหญ้ามาแล้วไป ใกล้ๆหน้าต่างเขาใช่ไหมครับ มันก็ต้องเป็นเจตนาที่ไม่ดีฉะนั้น กฎหมายของเขาอนุญาตให้ยิงได้เลยนะ อยู่อเมริกาเนี่ยเราสามารถพกปืนในรถได้นะ แต่ห้ามควักออกมานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีปืนเราก็เก็บไว้ในรถ การซื้อปืนที่อเมริกาไม่ได้เรื่องยาก โดยเฉพาะรัฐที่ผมอยู่ในฟลอริดานี่ ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็มีประวัติมีอะไรหน่อยก็ไปซื้อได้เลยมีตังค์ <coughs> ซื้อเสร็จก็เอาไว้ในรถได้ แต่ห้ามควักออกมาเล่น <coughs> แต่ถ้ามีเหตุร้ายก็สามารถควักออกมายิงได้เพราะว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ <coughs> แต่ถ้าเกิดเราอยู่ดีแล้วขับรถแล้วถือปืนขึ้นมาเล่นๆเนี่ย มีสิทธิ์โดนยิงตายได้ เพราะถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่เห็นนี่ เขาเห็นคุณมีอาวุธในมือนี่เขาไม่มานั่งรอ เขาก็ซัดเลย ดังนั้นเวลาโดนตำรวจ จับเนี่ยเขาเรียกตำรวจสต็อปเราเนี่ยเราขับรถรถมาแล้วมีตำรวจว้อว้อว้อมาจอดข้างหลังเนี่ยเราก็แค่จอด จอด แล้วก็รถกระจกลง แล้วก็มือจับพวงมาลัยไว้ ตำรวจเขาก็เดินมาทางด้านหลังเราก็จะมองที่หูช้าง ใช่ไหมพอตรงตำรวจที่มองหูช้างก็จะเห็นเราว่าเราทำอะไรอยู่ เขาจะเดินเข้ามา แต่ถ้าเรายุกยิกลุกลิกเขาจะเตรียมชักปืนทันที นะครับ แต่นี้มันเคยมีเรื่องนะผมก็ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องเล่านะ หรือว่าเรื่องไม่จริงนะ ก็มีคนนะ นั่งอยู่ในรถนะครับ แล้วก็พอโดนตำรวจเรียก ดันหยิบเหล็กขึ้นมานะและเหล็กท่อนนี้นะมันมีลักษณะเหมือนปลายปากกระบอกปืน โผล่ขึ้นมาจากหน้าต่าง แค่นั้นแหละครับตำรวจกดไปซะหมดแม็ก นะครับ ตายเลย นะครับแต่ปรากฏว่าพอเปิดประตูมากลายเป็น เหล็กแป๊บ ซึ่ง ไม่รู้จะยกขึ้นมาทำไมหาเรื่องตาย นะเพราะฉะนั้นตำรวจเข้าใจผิด เขาก็นึกว่าคุณมีลูกปืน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 ยาวนะครับหยิบขึ้นมายื่นมาทางนอกหน้าต่าง นะฉะนั้นเนี่ย แต่บ้านเรานะ มีปืน ถ้าจะเอาติดรถไปก็ต้องแยกชิ้นส่วน แต่ก็ผิดนะไม่ใช่ไม่ผิดนะ แต่โดนข้อหาพา แต่ถ้า ไม่ไม่แยกเนี่ยมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือว่ากระสุนอยู่ใน ในซองแม็กที่พร้อมยิงเนี่ย ถือว่าพก ใช่ไหมพกพาอาวุธกฎหมายพกพาอาวุธ นั้นโทษไม่เท่ากันพกโดนหนักพาโดนเบา นั้นการพาคือการเอาอาวุธเนี่ยใส่ไว้ท้ายกระบะ ทั้งหลังหลังเนี่ย นะแต่ก็ผิดกฎหมายนะ การพกพาอาวุธไปในที่ที่ไม่ควรจะต้องพกพาไป นะก็ไม่มีความจำเป็นก็ผิดกฎหมายหมด อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากบางทีบางคนเอาปืนติดรถ เพราะว่าบางทีต้องขับรถ ไปในพื้นที่ที่ อันตรายเนี่ย ก็เอาไว้ป้องกันตัว แต่ถ้าโดนตรวจค้นเจอก็ผิดกฎหมาย มันก็เลย คนดีๆคนที่สุจริตชนก็ ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ นะครับ แต่ต้องใช้ เจ้าหน้าที่รัฐดูแลเจ้าหน้าที่รัฐก็ดูแลประชาชนไม่ได้ ประชาชนจะดูแลตัวเองก็ห้าม แต่เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่สามารถดูแลประชาชนได้ ส่วนมิจฉาชีพมันไม่สนใจอะไรอยู่แล้วใช่ไหม มันไม่สนใจอะไรหรอก มันทำผิดกฎหมายอยู่แล้วมันก็เลยกฎหมายจะว่ายังไงก็ช่างเพราะว่ามันคือคนนอกกฎหมาย แล้ววันนี้การสร้างรั้วล้อมประเทศเนี่ยผมว่าแม่งโคตรปัญญาอ่อน ถ้าใครยังกล้าคิดนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เงินขนาดไหนครับ ระยะทางแปดร้อยกิโลเมตร แปดร้อยกว่าด้วยนะไม่เอาคิดแค่แปดร้อยพอ ถ้ากิโลเมตรละล้าน ก็เป็นไปไม่ได้ ทำรั้วเนี่ยถ้า เพราะทำกำแพงวัดเนี่ยนะขนาดกำแพงวัดนะ นะครับช่องหนึ่งยังช่องละแสนนะ ประมาณสักยี่สิบห้าเมตรนะ แล้วถ้ากิโลหนึ่งนี่ กิโลหนึ่งมี เท่าไหร่วะ สี่กิโล สี่ สี่สี่ช่องเท่ากับร้อยเมตร สี่สิบช่อง ก็คูณด้วยสี่สิบ สมมติว่าช่องละแสนนะ ก็เท่ากับกิโลละ ล้าน สี่ล้านบาท แล้วถ้าเกิดนี่คือรั้ววัดนะรั้ววัด ผมรู้ว่าผมเพิ่งไปทำบุญมานะรั้วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ แต่พอกำแพงวัดเนี่ยรั้ววัดกำแพงแก้วอะไรนะครับก็คือ ประมาณแสนบางบางบางอันถ้าสวยหน่อยก็สองแสนห้าเลย ดังนั้น แค่กิโลเดียวนี่ยังใช้เงินไม่รู้กี่ล้านถ้าแปดร้อยกิโลก็คูณไปนี่คือแค่รั้วซึ่ง มันกันอะไรไม่ได้หรอกถ้าคนมันจะปีนได้อย่างนะถ้าจะทำรั้วให้กันได้จริงๆก็ต้องแข็งแรง ต้องแบบกำแพงเมืองจีนเนี่ยกันได้แน่ ใช่ไหมครับกว่าจะปีนก็คงยากหน่อยถ้าเป็นรั้วแบบรั้ววัดนี่มันก็ปีนข้ามได้นั่นเองนะการมีรั้วก็แค่เป็นแสดงอาณาเขตนั้น แล้วการสร้างในภูมิประเทศแบบนั้นโอ้โหเหี้ยแม่ง ก็ต้องลงทุนมากมายเพราะไม่ใช่พื้นที่ปกติการขนส่งเดินทางเข้าไปก็ก็ยากนะ อ่านั้นในความคิดสองเอ้า เราจะตั้งรั้วเนี่ยจะตั้งตรงไหนอีกเพื่อนบ้านมันจะยอมหรือเปล่า ใช่ไหมว่าไอ้มึงจะยอมให้มึงทำรั้วหรือเปล่าเพราะมัน ยังตกลงเรื่องเขตแดนไม่ได้เลย ใช่ไหม ก็เรียกว่าใครที่คิดว่าการกั้นรั้วนะ จะแก้ปัญหาไทยเขมรได้ก็คือมึงปัญญาอ่อน เออนะครับ ผมมีปสิบสองพกพาอาวุธปืนได้ทั่วราชอาณาจักรโอ้เจ๋งเว้ย คุณอยู่ต่างจังหวัดแน่เลยนะกรุงเทพน่าจะขอไม่ได้ แล้วปสิบสองถึงมีคุณก็ได้แค่ปีเดียวใช่ไหม มันปีต่อปีเนี่ยมันไม่ได้พกตลอดชีวิต อ่านั้น คุณได้มายังไงครับปสิบสองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้ามีก็รู้เรื่องจะหมดอายุไปหรือเปล่านะโม้หรือเปล่าคุณโกซัน อ่ะเดี๋ยวขอจัดการกันช่วงนี้ไก่กำลังจะไข่แล้วนะครับ ช่วงนี้ไก่ กำลังจะ ออกไข่ ก็จะ มีรังให้มันคนละรังนะมันก็แย่งกันอยู่นะครับ แย่งกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็กระตากกระตากกระตากสามตัวเลยตอนนี้ <laughs> ปวดหัว เกรงใจเพื่อนบ้าน ก่อนหน้านี้มันสามตัวนี้มันเป็นลูกของไอ้ตัวโต้งที่นั่นมันก็เลย ไข่มัน เอามาต้มกินได้หมดมาลวกกินตอนเช้าได้นะ แต่วันนี้ได้พ่อพันธุ์ตัวใหม่มานะ เป็นจอมโซโล่หลัง ก็จะเพาะส่งให้พี่ชไหนดอนเมืองแกนะครับส่งให้แกไปช่วยแกมีเนื้อที่อยู่หน่อยหนึ่ง นะครับส่งไปก็ทีละสิบตัวยี่สิบตัวก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางทีก็ห้าตัวมั้งครับ บางทีพอส่งไปแล้ว มีลูกค้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซื้อตัวละหมื่น